สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะแท็กซี่ภูเก็ตลูกหมอสุนิลลั่นไม่ทนแท็กซี่ภูเก็ตเรียก600กดแอปแค่168บาทคนพื้นที่ซัดกระจอก เป็นโพสต์สุดดราม่าเมื่อลูกชายหมอสุนิลคนดังแห่งโลกติ๊กต็อกเดินทางไปเที่ยวภูเก็ตแล้วเกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งกับแท็กซี่ภูเก็ตขึ้นโดยพบว่าเดินทางไปเที่ยวร้านแห่งหนึ่งและเมื่อจะกลับได้กดแอปพลิเคชันเพื่อเรียกรถกลับที่พักในราคา168บาทแต่พบว่าคนขับแจ้งว่าให้ช่วยยกเลิกให้หน่อยเพราะเห็นจาก location แล้วไม่อยากมีเรื่องกับเจ้าถิ่นเข้าไปรับไม่ได้จากนั้นลูกชายหมอสุนิลออกมาเรียกรถหน้าร้านซึ่งเรียกราคา600บาทเจ้าตัวพูดว่าพักก่อนแบบนี้โกงจากนั้นแท็กซี่เดือด จัดเดินตามหาเรื่องและโวยวายชุดใหญ่ต่อว่าหาว่าลูกชายหมอสุนิลกล่าวหาว่าตนเองโกงพร้อมประกาศว่าแท็กซี่ภูเก็ตทำให้ลูกชายหมอสุนิลระบุว่าตนเรียกแอปพลิเคชันได้ราคาเท่านี้แท็กซี่ได้ท้าว่าเรียกได้ก็เรียกมาจากนั้นเรื่องราวไม่จบได้โทรหาตำรวจแต่ตำรวจให้กลุ่มนักท่องเที่ยวเดินทางไปลงบันทึกประจำวันฝ่ายเดียวพร้อมออกรับว่าแท็กซี่เขาไม่อยากมีเรื่องแล้วจะเอาอะไร ขณะที่คอมเมนต์ชาวภูเก็ตได้ระบุว่าป่าตอง600ราคานี้แหละถูกแล้วที่คุณว่าแพงน่ะคุณมาจากกรุงเทพหรอคะภูเก็ตเมืองท่องเที่ยวนะอย่าทำให้บ้านเมืองของเราเสียหายสิและโปรดเข้าใจด้วยว่ารถที่มาใช้บริการนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติน้องเขาคนนี้เป็นรถตู้10ที่นั่ง VIP ครับไม่ใช่แกร็บเก๋งเล็กๆราคาเลยต่างกัน นายเมวินกล่าวว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกงั้นก็ไปโรงพักด้วยกันทั้งสองฝ่ายพอตกลงกลับจะพาผมไปฝ่ายเดียวไม่พาคู่กรณีไปด้วยสุดท้ายก็ไปสถานีตำรวจโดยผม มอบคลิปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปทั้งหมดในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ให้ดูชื่อและรูปภาพว่าใช่ไหมกับคู่กรณีซึ่งก็ยืนยันไป นายเมวินและแฟนสาวกล่าวเพิ่มเติมว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นน้อยมากผมคงโชคไม่ดีภูเก็ตเป็นเมืองสวยงามน่ามาเที่ยวใครพบเห็นเหตุการณ์ลักษณะนี้สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ที่เบอร์191ตลอดเวลาสำหรับแฟนสาวยอมรับว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มีการชี้หน้าใส่รู้สึกว่าเจอสิ่งที่ไม่ยุติธรรมนักท่องเที่ยวควรมีทางเลือกขณะที่เจ้าหน้าที่สภ.กมลาล่าสุดมีการรับแจ้งความร้องทุกข์ไว้ทำการสอบสวนแล้วตามคดีอาญาที่ 30/2564 2565 และจะดำเนินการสืบสวนสอบสวนให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายตามอำนาจหน้าที่ต่อไป ทางตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนทราบว่ากรณีที่เกิดขึ้นไม่ว่ากรณีใดๆรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ 191 หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลแก้ไขปัญหาได้ทันทีเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมให้บริการพี่น้องประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง การเข้าเผชิญหน้ากับคู่กรณีแม้เราจะเป็นฝ่ายถูกก็ตามซึ่งอาจทำให้เกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ